สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องโค้ด Ten Family เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวของจาก TikTok Shop นะครับ สั่งมาเป็นหนังไก่นะร้าน ชื่ออะไรนะก
กอมร้อย
กรอบร้อย นี่ มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ ร้านนี้ผมคุ้นๆใน TikTok แต่ผม นี่มาแล้วนี่ หนังไก่กรอบ
โอ้หนึ่งแถมหนึ่งปะเนี่ย
ไม่ใช่หนึ่งถึงหนึ่งแล้วสั่งมาอยู่ซื้อมาสองห่อนะ สั่งเป็นรสอะไรมาเนี่ย
อ่านสิครับ
รสดั้งเดิม original แล้วก็รสลาบ สองรสลาบนะครับรสลาบกับรสแซ่บจี๊ดเริ่มรสลาบ ก่อนนะมันแกะได้มันเปิดได้มันเปิดยังไงนะ เอาตะกล้องแกะให้หน่อยนะ
โอ้ย ฉีกได้เลย
ฉีกได้เลยเหรอ
อ่า
ผมเห็นร้านนี้คุ้นๆใน TikTok
รสอะไรเนี่ย
อันนี้รสลาบนะครับ
เห็นคุณชอบมันรสลาบ
นี่นะ อร่อยเลย ใช้ได้เลยครับ
รสชาติที่รสลาบที่ชอบเลยใช่ไหม
อาจจะจืดไปนะอาจจะจืดไปนิดนึง
เดี๋ยวค่อยมาให้แจ๊บช่วงท้ายนะ
เก็บนี้ขออนุญาตให้จับไปเลยนะครับ
ไม่ได้ให้แจ๊บช่วงท้ายทีเดียวทีเดียวแย่ไว้
อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวคือจะได้มีอะไรหน่อย อันนี้รส ซับจี๊ดนะ
จีสับจี
หอมมาก
โค้ดนี่เป็นคนชอบกินไก่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะผมว่าจืดนิดนึง
มันเลย มันมัน มันเลยเสี่ยงใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้
โอเค
เป็นไงครับ อ่าถ้าเลือกได้หนึ่งอันชอบอันไหนมากกว่า
ลาบ
เพราะว่าคุณเป็นคนชอบลาบอยู่แล้วใช่ไหมส่วนตัว
มันมีความเผ็ดไปนิดมันมีความเผ็ดนิดนึงอันนี้จืดเกินไปนะสำหรับผม มันอร่อยมากผมให้
ไม่แยกรสชาติได้เลยครับ
นี่เดี๋ยวนี้รสให้เอารสนี้ก่อนรสลาบนะ ผมให้5จับนะครับเผ็ดพอดีรสชาติอร่อยหนังกรอบกรอบพอได้นะครับ ต่อไปรสแซ่บจี๊ดผมให้3แจ๊บนะครับ อาจจะ
อันนี้เป็นเมนูเดียวแรกเลยนะที่ให้สามเนี่ยของช่องเนี้ยมัน เพราะมันมีสี่กับห้ามาแล้วเนี่ย
จืด
ตอนที่คุณว่าแทบว่าเขาเลยนะสาม
มันจืดไปนิดนึงนะสำหรับผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัว
แต่ชื่อมันคือแซ่บนะ
มันจืด มันไม่มีความมันแซ่บนิดนึง
นั่นไหนไหนเราให้ไหนเราให้ตะกล้องให้กล้องชิม
อ๋อเดี๋ยวไปชิมเอง
ไม่จริงๆแล้วจะกล้องชิมจะได้เขาก็ได้วิเคราะห์ให้
อยากรู้ว่าลิ้นตะกล้องกับลิ้นเจ้าของลิ้นโค้ดเนี่ยเหมือนกันไหม ถ่ายหน้าตากล้องเลยครับ
อันเนี้ยเปิด เปิดนี้ด้วย เปิดนี้
อันนี้นะ
อยากเลยไหมนะ
เป็นไงครับตากล้องขอรีวิวหน่อย
ก็เป็นตากล้องนะ แต่ชอบนี้มากกว่าซีด พิซซ่ามากกว่า ซีดเราซีดนะ
แซ่บซีดแซ่บจี๊ด
ต้นเปรี้ยว
หรอ
ที่ว่าอ่อนไม่อ่อนเลยครับเปรี้ยวจ๋าเนี่ย
ผม
เปรี้ยวจ๋าเนี่ยโคตร
สำหรับผมนี่ถือว่าอ่อนนะ คอผมมันไม่เหมือนคอคนอื่น
หรือว่าเพิ่งไปกินอะไรมา
อะไรดูไลฟ์ ไม่พูดดีกว่านะ โอเคครับก็อยากจะมาปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโค้ช Ten Family กันด้วยนะครับเจอกันครับ
เดี๋ยวครับ อะไรครับน่ะ นั่นน่ะอะไรครับน่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะ
นั่นน่ะข้างหลังโค้ช
ไม่รู้โอเคครับเดี๋ยวโค้ชไปแล้วครับ